สวัสดีครับคุณผู้ชมผลงานเรื่องสุดท้ายของน้องแตงโมนิดาเรื่องคุณชายทางช่องวันสามสิบเอ็ดซึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดได้ปล่อยคลิปผลงานแสดงสุดท้ายของนักแสดงสาวอย่างน้องแตงโมนิดาจากละครเรื่องคุณชายซึ่งเป็นละครที่ถ่ายไม่จบแต่ออกมาเพื่อการรำลึกการจากไปของน้องแตงโมนิดานั่นเองละครเรื่องคุณชายเป็นหนึ่งในโปรเจกต์เรือนจากทางช่องวันสามสิบเอ็ดโดยมีนักแสดงนำอย่างศักดิ์สิทธิ์แท่งทองป๊อกปิยธิดาแตงโมนิดาฟิล์มธนภัทรตงตงกฤษกรและมิลลี่คาเมล่าโดยการกำกับของวรวิทย์ขัตติยโยธินนั่นเองซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของคนจีนเกี่ยวกับความเชื่อความหวังของการมีลูกผู้ชายเมื่อความหัวโบราณต้องมางัดกับสิทธิเสรีภาพความเหลื่อมล้ำโดยในส่วนบทของน้องแตงโมนั้นก็จะรับบทเป็นคุณจันทร์เมียน้อยของเจ้าสัวใหญ่ซึ่งถ้ามองคลิปบางส่วนตัวละครจะดูมีความร้ายกาจแต่ต้องทำทุกอย่างเพื่อลูกชายคนเดียวที่รับบทโดยตงตงกฤษกรซึ่งแม้จะมีเพียงไม่กี่ฉากของน้องแตงโมก่อนที่จะเสียชีวิตไปนั้นก็ทำให้เราได้เห็นถึงอารมณ์แววตาการถ่ายทอดท่าทางต่างๆของแตงโมได้ทรงพลังทุกฉากซึ่งตอนนี้ทางช่องวันก็ต้องหาคนใหม่เพื่อที่จะมารับบทแทนแตงโมนิดาในบทจันนั่นเองและล่าสุดละครเรื่องนี้ก็ได้นักแสดงที่มาสวมบทบาทแทนแตงโมนั่นเองนั่นก็คือเป้ยปานวาดซึ่งเป้ยปานวาดก็ได้มา fitting ชุดดูบทละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งทางเป้ยก็รู้สึกชื่นชมในการแสดงที่แตงโมได้ทิ้งไว้ในตัวละครจันในเรื่องของคุณชายนั่นเองซึ่งเป้ยก็ได้กล่าวด้วยความรู้สึกแบบว่าประทับใจในตัวของแตงโมที่แม้กระทั่งบทโมยังเอาใจใส่กับบทบาททุกรายละเอียดทุกเม็ดคนที่น่าจะมารับบทนี้คือแตงโมเขาน่าจะอยู่ตรงนี้นะยังไงก็สามารถติดตามชมละครเรื่องคุณชายทางช่องวันสามสิบเอ็ดละครเรื่องนี้คือเป็นละครเรื่องสุดท้ายของแตงโมและมาดูบทบาทของเป้ยปานวาดที่จะมารับบทแทนน้องแตงโมในครั้งนี้อีกด้วยนะครับซึ่งล่าสุดก็ได้มีการยกฉากของน้องแตงโมออกเนื่องจากซีนที่ถ่ายมันไม่ต่อเนื่องกันไม่สามารถที่จะนำมาต่อเป็นเรื่องกันได้แต่ทุกคนก็ต้องยอมรับความจริงและอยากให้มีสักช่องหนึ่งที่เอาผลงานของน้องแตงโมมารีรันก็ยังดีหวังว่าทุกคนจะคงคิดถึงและนึกถึงอะไรกับน้องแตง